สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับวันนี้เราก็ยังคงถึงพูดในเรื่องของคุณสมบัติของดินนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ก็คือจำแนกชนิดของดินของกลุ่มตนเองโดยใช้ลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์นั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้นะครับก็นักเรียนฟังคุณครูไปก่อนแล้วกันนะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันอภิปรายนะครับลักษณะของดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำของดินของ กลุ่มของตนนะครับแล้วก็ระบุว่าเป็นชนิดใดบันทึกผลและก็นำมาเสนอนะครับทีนี้คุณครูก็ได้เตรียมหลักการต่างๆไว้นักเรียนแล้วนะครับนักเรียนจะต้องอภิปรายเรื่องอะไรบ้างก็คือลักษณะเนื้อดินและการจับตัวของดินและการอุ้มน้ำของดินของตนเองนั่นเองครับนักเรียน ต่อมานะครับ นักเรียนต้องเปรียบเทียบข้อมูลดินนะครับของกลุ่มของตนเองกับข้อมูลที่ได้นะครับก็คือข้อมูล ในใบงานเรื่องการจำแนกของดินนั่นเองนะครับนักเรียน นักเรียนนะครับระบุนะครับสิ่งที่ จะต้องใช้ก็คือดินนั่นเองทีนี้มาดูนี่คุณครูก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับนี่ก็คือลักษณะของเนื้อดินนะครับที่เคยนำเสนอให้นักเรียนได้ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อดินต่อมานะครับก็นี่คือสมบัติการจับตัวของ ดินนั่นเองนะครับนักเรียนไม่ถ้าสมบัติการจับตัวถ้าดินยิ่งจับตัวกัน เป็นก้อน มากเยอะขึ้นเท่าไหร่แสดงว่าการจับตัวนั้นได้ดีเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นสมบัติการอุ้มน้ำนะครับก็คือส่วนน้ำที่เหลือนะครับจากการที่เรารดน้ำผ่าน ดินไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นสมบัติการอุ้มน้ำของดินนะครับดินหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข3จะสังเกตเห็นได้ว่าหมายเลข1เนี่ยจะเป็นชนิดของการที่อุ้มน้ำได้ดีกว่าหมายเลข2และหมายเลข3นั่นเองนะครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อดินนะครับลักษณะการจับตัวของดิน นะครับและก็การอุ้มน้ำของดินนั่นเองนะครับนักเรียน ดินของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่สามารถบอกชนิดของดินได้แน่นอนเพราะดินที่นักเรียนเตรียมมาอาจจะมีดินหลายชนิดปะปนกันเช่นดินร่วนปนกับดินทรายนะครับนักเรียนอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบใบงานเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับ ทำกิจกรรมนะครับผลการจำแนกดินของตนเองนะครับลงไปในสมุดนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบนะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะขึ้นพร้อมกับเฉลยนักเรียนเขียนลงในสมุดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับของดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะครับที่เรานำมาเปรียบเทียบสมบัตินะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับก็คือหลังจากอภิปรายรายงานผลการทำกิจกรรมแล้วนักเรียนเตรียมตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดเตรียมดินสอเตรียมยางลบให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำบันทึกผลการทำกิจกรรมด้วยกันนะครับนักเรียนเริ่มเลยนะครับนักเรียนเขียนหน้านี้นะครับก็คือผลการจำแนกดินนะครับลงไปก็คือ ลักษณะเนื้อดินตามภาพที่ครูให้ดูเมื่อกี้ก็คือจะมีเนื้อดินละเอียดนะครับแล้วก็สมบัติการจับตัวของดินก็คือได้ปานกลางนะครับการอุ้มน้ำก็คือได้ปานกลางเช่นเดียวกันนะครับดินที่นำมาทำก็คือดินร่วนนั่นเองนะครับนักเรียนนี้นักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยนะครับ2การจำแนกนะครับดินใช้ลักษณะและสมบัติใดเป็นเกณฑ์ก็คือลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัวของดิน และสมบัติการอุ้มน้ำของดินนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อมา อันนี้ครูขึ้นให้ดูนะตอนนี้ก็คือนักเรียนเขียนลงใน สมุดได้เลยนะครับดินเหนียวดินร่วนดินทรายมีลักษณะและสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะที่หนึ่งก็คือดินเหนียวเนี่ยจะมีเนื้อดินละเอียดนะครับการจับตัวได้ดีแล้วก็การอุ้มน้ำได้ดีนะครับดินทรายเนี่ย ลักษณะเนื้อเนี่ยดินร่วนลักษณะเนื้อค่อนข้าง จะละเอียดนะครับ สมบัติการจับตัวของดินได้ปานกลางสมบัติการอุ้มน้ำได้ปานกลางส่วนดินทรายลักษณะเนื้อดินหยาบสมบัติการจับตัวของดินไม่ดีนะครับสมบัติการอุ้มตัวของดินได้น้อยลงนั่นเองครับนักเรียน ต่อมาอีกเช่นกันนะครับก็ยังเขียนลงในสมุดนะครับดินที่นักเรียนเก็บมานะครับเป็นดินชนิดใดนะครับคือดินร่วนเพราะมีเนื้อดินละเอียดจับตัวได้ปานกลางและอุ้มน้ำได้ปานกลางนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับนักวิทยาศาสตร์สามารถจำแนกดินเป็นอย่างไรก็คือดินเหนียวดินร่วนและดินทรายโดยใช้ลักษณะเนื้อดินการจับตัวของดินและก็สมบัติการอุ้มน้ำของดินนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับมาสรุปการเรียนรู้นะครับทีนี้หน้านี้นักเรียนก็ทำลงในสมุดเช่นเดียวกันครับ เป็นลักษณะและสมบัติบางประการของดินนะครับแสดงว่านักเรียนจะต้องเริ่มเขียนตั้งแต่หลังอภิปรายผลการทดลองผลการทำกิจกรรมนะครับตั้งแต่หน้านี้เลยนะครับที่ครูขึ้นให้ดูในสไลด์ตอนนี้นะครับนักเรียนก็เขียนลงในสมุดนะครับพร้อมที่จะมาส่งคุณครูในวันที่นักเรียนมาเรียนนั่นเองนะครับหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2นะครับก็มีความรู้เข้าใจในเรื่องของดินลักษณะสมบัติของดินไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วนและดินทรายได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนมีความสุขกับการทำกิจกรรมนะครับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนักเรียน